Confirm อีกทีหนึ่งจากไลฟ์สดที่ว่าเราแบบ
เลือกคนไม่ผ
รู้สึกว่าวันเนี้ยณวันเนี้ยิเราเลือก
ด
ไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิดดูก็รู้ว่า
คนไม่ผิดจริงๆอ่า
ว่าน้องมีความสามารถขนาดไหน แล้วน้องก็เป็นที่นิยมสำหรับแฟนนางงามในระดับหนึ่งแล้วก็เหล่าบรรดาสินค้าเยอะมากครับ
อืม
เจ็บหมดเจ็บคอไปหมดเลยวันวันหนึ่งอะ
ตอน <laughs> แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวน้องเองเห็นว่าตอนนี้โฆษณาเข้ามาเรื่อยเลย
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์เซ็นไปแล้วสี่ตัว
โอ้
โอ
พรี
อันนี้คือ
้
เซนเตอร์
แบรนด์ใหญ่ใช่ไหมคะ
เป็นแบรนด์ใหญ่ครับเซ็นแล้วก็คือพรีเซนเตอร์แต่ว่าสำหรับการ tie-in สินค้าเนี่ยมีอีกประมาณเกือบยี่สิบตัว
โอ
โ
้
ก็คือมีการ
ห
tie-in มีการโพสต์รูปมีการทำคลิป
อืม
พวกนี้ก็จะเป็น rate ราคาหนึ่งแต่ถ้าพรีเซนเตอร์ก็หลายล้านบาทต่อตัวครับ
อื ม ค่ะ
ทำเงินไปแล้วกี่ล้านคะตั้งแต่รับมงมาเนี่ย
อ่าณวันนี้มันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละเออ
ก็ประมาณ ณจนถึงวันนี้ที่ได้จริงๆเนี่ยเกือบเกือบสิบล้าน
โอ้
ที่ได้แล้วได้แล้วครับ confirm
เฉพาะกับของอินน้องอิงฟ้าอย่างเดียว
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ของน้องนะยังเป็นของบริษัทอยู่
อ่าอ่า
อ่าอ่าค่ะ
เพราะบริษัทยังยังไม่ตกลงว่าจ้างว่าจะให้เงินน้องเท่าไหร่
อืม
อ่า
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าซื้อกันในนามมิสแกรนด์
อืม
แล้วก็ทำสัญญาผ่านในนามมิสแกรนด์ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของนางงามคนอื่นๆล่ะคะพี่วัดเพราะตอนนี้เหมือนเห็นมีแต่อิงฟ้าอย่างเดียวเลย
ก็ ก็ตลาดพยายามจะจะจะขอซื้อแต่อิงฟ้าแต่เราก็พยายามจะแบบเอาคนอื่นไปแพ็คด้วยก็มีก็มีบักก็มีมาริมา
อืม อืม
แล้วก็มีหนูดีแล้วก็มีไฮดี้บ้างครับตอนนี้ดีขึ้นครับ
อือหือ ค่ะ
เห็นวันนี้น้องก็ไปถ่าย
อืม อ่ารายการ
วันนี้ วันนี้ไปถ่ายรายการแล้วก็ถ่ายพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ด้วยใช่
ใช่ก็เป็นหนังโฆษณาแล้วก็ภาพนิ่งครับก็เป็นเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เซ็นเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อืม อื
<coughs> ครับ
ม อันนี้คือเป็นเซ็นระยะเป็นสัญญาปีเลยใช่ไหมคะ
ทุกแบรนด์จะปีหนึ่งหมดครับให้แค่ปีเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
อืม
พี่ว่ารู้สึกไงบ้างกระแสน้องมาดีเรื่อยๆเลยหลังจากที่จบการ
อืม
ก็ผมว่าน้องมีความสามารถแล้วก็น้องเป็นคนที่กตัญญู
ประกวด
อืม
และน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำนะแล้วน้องก็สามารถทำอะไรก็ก็เป็นคนคนนั้นเลย
อืม
ร้องเพลงก็เป็นนักร้องแล้วก็เวลาที่คุยกับคนก็รู้เรื่อง
ค่ะ
เวลาทำกับสินค้าก็จะมี royalty ค่อนข้างดีครับขออภัยที่เสียงแหบ
อ่าพี่วัดอะ
คุยทั้งวัน
พี่วัดเห็นพี่วัดบอกว่าคือถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อมาเรื่องละครเนี่ยพี่วัดก็คือจะดูบทที่เหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดให้น้อง
ใช่ครับก็คือถ้าจะเล่นอยากเล่นแค่เรื่องเดียวปีนี้
อืม
นะครับช่องไหนก็ได้จะสามห้าเจ็ดเก้าจะวันจะอะไรได้หมด
อืม
ก็คืออยากเล่นเรื่องเดียวตอนนี้มีติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
อ่า อืม
อยากจะให้แมทช์กับน้องจริงๆว่า
อืม
เออเป็นตัวน้อง
อืม
มีเส้นเรื่องที่คล้ายๆชีวิตน้องก็จะดีครับ
อืม ค่ะที่ที่ยังไม่
นะฮะ
match นี่เป็นเพราะว่าน้องยังไม่ใช่ตัวนำที่สุดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋ออ๋อเป็นตัวนำแต่ว่าบางทีจะให้น้องไปเล่นเป็น เป็นคนที่มาจากเมืองนอกอะไรคงลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า โอเค
คือบทยังไม่โดนใช่ไหมคะ
อ่า
อยากให้อยากให้ไปตามตาม character เลยเพราะว่าเราจะเล่นแค่เรื่องเดียวก็คือ
อืม ค่ะ
ความจริงน่าสงสารอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนครับ
แต่ต้องเป็นตัวเอกไหมครับ
เป็นนางเอกครับ
อืม
เป็นนางเอกเท่านั้นเลยไหม
อันนี้พูดตรงๆรับเฉพาะนางเอก
นางเอกเท่านั้นไหม
เ
ครับ
อา
ออชัดเจนนะ
เราเฉพาะนางเอกครับ
ค่ะ
คือถ้า
พระเอกต้องเลือกไหมคะ
ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรรอได้แต่ว่าพระเอกไม่เลือกครับ
อา
นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้จัดแล้วก็ช่องเราให้เกียรติแต่ว่าถ้าบทเราก็ขอขอให้เป็นตัวนำครับ
และน้องคนอื่นๆมีละครติดต่อมาไหมครับ
ตอนนี้มีแต่น้องที่ไม่ได้เข้ารอบ
อืม
ก็มีหลายช่องเอาไปนะครับตอนนี้ก็เอาไปสองสามคนแล้ว
อืม
นะครับทุกคนก็มีอนาคตดีครับซึ่งเราไม่ได้เซ็นเราก็สนับสนุนนะครับว่าให้น้องไปเกิดเลย
อืม
นะครับก็ก็มีมีมีช่อง ช่องเกินช่องเจ็ดอะครับก็เอาไป
<laughs>
เอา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 ไปเอาไปแล้วหนึ่งคน
พูดชื่อน้องได้ไหมคะ
อา
ก็ช่องแปดครับ
ไม่ไม่พูดชื่อน้อง
อา
น้องน้อง
ที่เขาไป
ชื่อน้อง
น้อง
ติด
ได้ไหมคะ
ก็มีก็มีคนคนที่อยู่กับผมมาก็คือน้องน้องแตงโมน้องโมน้องแล้วก็จะมีน้อง
จริง
น้องอีน้องแม่น้องนครสวรรค์
อ๋อ
ที่เขาจะเรียกแคส
เพชรอันนี้ก็คือไปไปเซ็นสัญญาเป็นนางเอกเลย
นะฮะน้ำเพชร แล้วก็มีอีกคนหนึ่งแล้วก็มีน้องมิสแกรนด์ไรซิ่งสตาร์ สระแก้วเมื่อสามปีที่แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็อยู่ในโครงการสตาร์ดวงใหม่
ค่ะ
เราได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ของช่องก็คงต้องเซ็นนะครับ
เราเป็นแค่นางเอก เป็นนางเอกเลย
อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นนางเอก
ค่ะ
เพราะว่าน้องน้องเข้าไปใหม่ครับน้องมีผลงานกับโป๊ป
อืม
เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็ย้ายไปช่องนี้ครับนะ
พี่วัดค่ะ พี่วัดรู้สึกดีใจไหม เพราะเอาจริงๆตอนนี้คือน้องอิงฟ้านี่คือแบบกระแสมาดีมากรวมถึงคู่จิ้นน้องเองก็แบบโอ้โหปังมาก
ต้อง ต้องต้องขนลุกต้องขอบคุณสิบปีที่ ฟ้าเปิด แล้วก็ส่ง
อืม
ส่งพรีเซนเตอร์ที่ที่ match กับสิบปีเราเรียกน้องว่าอิงฟ้ามหาชน
อา
นะจากนี้เราไม่ใช่มหานครอิงฟ้ามหาชนแล้วก็ดูสิมาแล้วมั้งเนี่ยเลือดเปล่าไม่รู้เราทำทุกอย่างนะครับที่อยากให้คนไทยมีความสุขหลังโควิดมีรอยยิ้มอย่างเงี้ยครับเต็มที่
อา อืม
ไม่ใช่ว่าเราเก่งน้องเองก็เก่งมาก
อืม
เก่งมากครับ
ล่าสุดแฟนคลับก็ซื้อที่ให้น้องด้วย
พี่วัดค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าจะไปซื้อที่เมืองนอกด้วยครับ
ชื่อดาวอะไรด้วยพี่วัด
สื่อเออใช่ ดวงดาว ชื่อดวงดาวอีก
ดวง ดวงดาวก็มีแล้วก็จะซื้อที่จริงๆก็มีนะ
อืม อา
เห็นบอกว่าจะไปซื้อถึงเมืองนอกให้
ใช
ใช
เลย
่
่ แฟนคลับเขาแบบอินมาก
อา
อินมากคือทุกวันนี้ยังโอนเงินกันไม่เลิกเลย
<laughs>
พี่วัดอ่ากับคำว่านางงามเท่ากับธุรกิจนี่ตรงไหมครับ
พี่วัดคะ
มันมันต้องไปด้วยกันครับ
อา
ไม่ใช่ว่าเราเราเราได้เงินมาจากเรื่องอื่น
อืม
แต่เราได้มาจากมูลค่าของนางงาม
อืม
แล้วเราลงทุนหมดทุกอย่าง เนี่ยไปไหนเราก็ไปกันทั้งกองอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็คือสามสี่คัน
ค่ะ
เราก็ไปกันหมดนะฮะเราทำเป็น เราทำเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานมีพี่เลี้ยงมีช่างมีคนขับรถ
อืม
รถยี่ห้อเดียวกันสามคันเราก็ทำให้หมดเพื่อเพิ่มลักษณะของศิลปินที่มันแบบเป็นอินเตอร์นิดนึงครับ
พี่วัดค่ะขออนุญาตถามเรื่องคดีความของน้องสักนิดหนึ่งที่ว่าได้มีการฟ้องร้องกันกับค่ายเพลง ตอนนี้พี่ณวัฒน์ได้มีแผนหรือว่ามีการเตรียมการอะไรยังไงไว้บ้างให้อ่า
ถึงไหนแล้วครับฝั่งเรา
ก็จริงๆเราตั้งรับเพราะว่าน้องไม่มีสัญญานะครับไม่เคยเห็นสัญญา
ค่ะ อืม
แล้วก็เราไม่เห็นข้อสัญญาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสัญญาจริงๆมันยาวเท่าไหร่
อืม
ทางบางคนบอกว่าสิบปีสิบสองปีบางคนไปถึงสิบห้าปีซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คอยตั้งรับอย่างเดียว
อืม อืม
ว่าทางนู้นเขาจะทำอะไรถ้าเขาทำอะไรเราก็ยินดีที่จะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรกับเขาบ้างครับ
และล่าสุดฝั่งนู้นว่าจะแถลงนะครับเขาจะแถลงเสาร์นี้ค่ะ
เออมีมีมีข่าวหลุดออกมาว่าฝั่งนู้นเตรียมแถลงข่าวเร็วๆนี้แล้ว
ก็อยากให้ออกมาแถลงก็ดีครับเพราะว่าคนเราไม่ควรจะโพสต์อย่างเดียวออกมาคุยกันตัวตัว
แต่เขาไม่เคยยกหูหาองค์กรเลยใช่ไหมคะพี่
อะไรนะ
ไม่แต่ติดต่อหาพี่ณวัฒน์เลย
เขาไม่เคยยกหูหาองค์กรเลยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยก็คือไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรไม่เคยติดต่อ
แล้ว
ก็ถ้าสมมติว่าเขาจะแถลงก็ดีครับเพราะผมก็อยากจะเจอเจ้าตัวเจ้าของ
อืม
นะเพราะว่าเห็นบอกเจ้าของไม่ค่อยยอมออกสื่อผมอยากเห็นนะ
อ่า อ่า
แล้วถ้าเขายกหูหาพี่ณวัฒน์จะพร้อมเคลียร์กับ
ไกล่เกลี่ยได้ไหม
เออ
มาเคลียร์ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเขาอยากจะคุยคุยได้ทุกเวลานะฮะแต่ว่ารู้สึกจะไม่ไม่น่าจะคุยมั้งครับเพราะถ้าคุยผมมีเบอร์ผู้จัดการอยู่บน ไอ จี อยู่แล้วก็คุยได้ตลอดเวลาครับ
อืม ค่ะ พี่ณวัฒน์เองได้มีการคุยกับเอ่อศิลปินค่ายที่อย่างแบบมันมีกรณีที่เคยเจอกับตัวค่ายเพลงนี้บ้างยังคะ
ก็ได้มีโอกาสได้คุยกัน
อืม
ก็ได้ศึกษาในรายละเอียดเยอะ
อืม
ก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อสู้เพราะผมว่าทุกคนก็มีจุดอ่อน
อืม อืม
ทุกคนก็ก็มีแผลทุกคนก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร
อืม
บริษัทที่มีมูลค่าทางการเงินปิดบัญชีประมาณล้านเดียวเป็นบริษัทที่ดูแลศิลปินผมว่าโดยปกติมันก็ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ดูจากเส้นทางการเงินดูจากผลงานการเซ็นมันก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะถูก
อืม
แต่ถามว่าถ้าเซ็นเราไม่ทำอะไรเราจะทำยังไงต่ออันนี้ผมว่าน่าน่าจะคุยกันได้ครับ
เบื้องต้นพี่ณวัฒน์มองว่าตอนนี้คดีความมันน่าจะจบในรูปแบบไหนคะ
ถ้าโดยปกติก็รู้อยู่แล้วครับว่าต้องการอะไร
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะคุยก็ต้องรีบคุย
อืม
ถ้าไม่คุยก็จะไม่คุยเลย
อ่า
ก็ต้องไปอยู่บนศาลครับ
ค่ะ
ดีกว่าเพราะว่าเราก็พร้อมสบายๆเราทำงานไปทุกวันณตอนนี้เนี่ยสัญญาจ้างงานระหว่างลูกค้าแบรนด์สินค้าจะเป็นการจ้างบริษัทมิสแกรนด์ทั้งหมดไม่ได้จ้างอิงฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้กำหนดค่าตัวอิงฟ้าตอนนี้อิงฟ้าก็ทำงานเหมือน
อืม
probation ทดลองงานไปก่อนเราอาจจะจ่ายน้องเป็นเดือน
อืม
นะครับเหมาจ่ายเราก็ยังไม่รู้จะจ่ายเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการบริษัท
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะมีรายได้สักเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับ
น้องมีเครียดหรือมีนอยบ้างไหมคะ
เมื่อแรกๆเครียดตอนนี้ไม่เครียด
อ่า
เพราะว่าเราก็เตรียมทีมกฎหมายมาคุยกับน้องแล้วเมื่อวานนี้น้องก็เข้าใจได้ครับ
อืม
<coughs> ว่า
พี่ณวัฒน์ให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
อ๋อ
โอ้โหเต็มที่ครับบอกไม่ต้องกลัวใครเพราะว่าพี่ก็เต็มความสามารถแล้วก็ทีมเราก็เต็มแล้วเราก็จะใช้ความสามารถในทุกช่องทางในการช่วยเหลือครับ
ค่ะ
วางใจได้ฮะ
พี่วัดได้เห็นข่าวอันนี้เรื่องจิ้นน้องไหมคะแบบทุกคนมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ก็มันก็ก็ก็ดีอะแต่แบบทุกคนถ้ามีความสุขผมก็ happy นะครับก็เอาเป็นว่ารักน้องนานๆแล้วกันเพราะว่ากระแสมาเร็วผมก็กลัวว่ากระแสมันอาจจะไปเร็วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยประคองน้องว่าอย่างงานพรีเซนเตอร์ตอนนี้ก็จะหยุดรับสักครึ่งค่อนเดือน
อืม อืม
เคลียร์สี่ห้าตัวให้หมดก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยๆประคองกันไปดีกว่าไม่ใช่แบบจุดพลุนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนเมตตานะครับแล้วก็ทุกคนอยากให้ไป support นะฮะในเรื่องธุรกิจเราก็ยินดีถึงขนาดร้านขายทองต่างจังหวัดห้าแสนเอาไหมบินมาชั่วโมงตอนนี้บอกตรงๆว่าเยอะมาก เยอะจนแบบในมือถือเนี่ยเยอะเยอะตลอดเวลา
เออ
แต่เราก็ไม่สามารถจะคุยได้ทั้งหมดนะครับใจเย็นๆครับ
พี่ณวัฒน์คะจากกรณีที่บอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการเซ็นสัญญาค่ายเพลงเนี่ยแฟนๆนางงามบางคนก็บอกว่าสนับสนุนอยากให้พี่ณวัฒน์เปิดค่ายเพลงไปเลยเพราะว่าเรามีศิลปินไหนจะอิงฟ้าไหนโกโก้ด้วยนี่
เอาจริงๆเอ่อไม่จำเป็นต้องเปิดค่ายเพลงเราเปิด artist อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติอิงฟ้าอยากทำเราจะทำให้ดีที่สุดหนึ่งเพลง
อืม
นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมอยากจะจัดการเรื่องที่กำลังโต้แย้งกันก่อน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มัน มันเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ค่ะ
แล้วไม่ใช่อิงฟ้าโดนคนเดียว
อืม
มันมีคนโดนแบบอิงฟ้าเกือบสิบคน
ค่ะ
นะครับซึ่งทุกคนก็ คาดว่ากำลังจะออกมานะครับก็เลยอยากจะเห็นเจ้าของอยากจะเห็นการตั้งโต๊ะแถลง
อืม อืม
แล้วพอแถลงปั๊บทุกคนก็คงออกมาเพราะฉะนั้นก็รอชมวันเสาร์นี้นะครับออกมาเพราะว่าโดยปกติ ไม่ค่อยออกสื่อ นะครับก็ฝากสื่อไปตามให้ด้วยนะครับอยากเห็นครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนพี่วัดไปทำหาข้อมูลทำการบ้านใช่ไหมคะว่าแบบมีใครโดนบ้างอะไร
แปลว่าเราไป
อ่า
อย่างเงี้ย
ก็
ได้ข้อมูลฝั่ง
ข้อมูลเชิงลึกซึ่งผมพูดไม่ได้มีอีกเยอะ นะครับมันมีสาเหตุอะไรใดๆอีกเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้เขาเปิดแผลมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอายาแดงทา
ค่ะพี่ณวัฒน์ขอขออนุญาตถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าล่าสุดอ่ะน้องอิงฟ้าได้มีการโพสต์รูปตัวเองเมื่อสมัยตอนคุณพ่อยังอยู่ประกบคู่กับที่ลูกๆพี่ณวัฒน์แอบถ่ายน้องบนเวทีอันนี้
นะฮะ
ที่เขาโพสต์ว่าแบบ
พี่ณวัฒน์รู้สึกไงคะนึกถึงพ่อเลย
ก็คนลุกคนลุกคนลุกเพราะไม่รู้ว่าน้องจะโพสต์แล้วเราก็ถ่ายเป็นคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเอามาตัดเป็น
เออ
story ก็ดีใจครับผมว่าน้องเป็นคน เป็นคนน่าน่าส่งเสริม
อืม
เป็นคนน่ารัก เป็นคนจริง
อืม
และเป็นคนติดดินเพราะฉะนั้นผมว่านานๆเราจะเจอผู้หญิงแบบเนี้ย เอ่อซึ่งอยากยืนบนลำแข้งตัวเองอ่ะ เราก็เลยเต็มที่กับน้องแล้วก็ภูมิใจแล้วก็สัญญาว่าจะดูแลน้องตลอดไปครับ
อืม
สบายใจได้สู้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
โอเค